ທຸກຄົນຈະຖາມວ່າຕອນເຊົ້ານ້ຳໝອກຫຼາຍບໍ່? ດຽວນີ້ຄືເວລາ 7 ໂມງປາຍແລ້ວ ຄືໂຕວ່າຈະຕື່ນແຕ່ພຸ້ນ 5 ໂມງມາໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງບັນຍາກາດ ຄືບໍ່ໄຫວ. ຕອນນີ້ 7 ໂມງ ຍັງບໍ່ໂປ່ງ ຍັງບໍ່ໃສ ທຸກຄົນເບິ່ງເດ້. ດຽວນີ້ຄືໂຕກຳລັງນີ້ກວາດຂີ້ເຫຍື້ອ อะไรทำไม ไม่ชอบให้มีขี้เหงื่อเนาะ. ທຸກຄົນຈະຮູ້ບໍ່ວ່າການມີຂີ້ເຫຍື້ອນະເຮັດໃຫ້ແບບລົກຫູລົກຕາ ແລະມັນບໍ່ງາມ ມັນບໍ່ເປັນຊົນນະບົດ ແບບມັນບໍ່ເປັນດອຍທີ່ແບບໜ້າຢູ່ຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ຄັນຖ້າເຮືອນໃດບໍ່ມີຂີ້ເຫຍື້ອໜ້າຢູ່ໃດ໋ ຢູ່ດອຍນີ້ນະ ອາກາດດີໃດ໋ ດີຈົນໜາວ ดีมาก ดีจนหนาว อะไรเนี่ย ทำไมกวาดไม่ไป ໜາວແຮງ โคตรๆ เลย ตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เวลา 7 โมงປາຍໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວ ແຕ່ວ່າບັນยากาศมันเป็นแนวนี้ น้ำหมอก ບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ. บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่บ้านแม่ต้นนะคะทุกคน คืออากาศคือแบบไม่ไหว ตอนนี้ 7 โมงกว่าๆ แล้ว 7 โมงจะครึ่งอยู่แล้ว คือไม่มีคนเที่ยวที่ถนน ดูดิ วันนี้ก็ 5 องศาค่ะทุกคน คือหนาวมาก แต่โมโตไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าโมโตทำโน่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนดูรอบๆ เพราะว่าบ้านโมโตอยู่เนินภูสูงเลย อยู่เนินดอยแบบสูงๆ เลย รอบกลางต้นไม้ที่มองเข้าไปอะไม่เห็นอะไรเลย เป็นแต่ขาวๆ เป็นน้ำหมอกนะทุกคน โอ้ หนาวสุดใจ สุดใจ สุดกกสุดปลาย ดูความหนาว ທຸກຄົນ ຄືຄັນຖ້າອາກາດໜາວຢູ່ບ້ານແມ່ໂຕນີ້ສຸດຍອດເລີຍໃດ໋. ມື້ນີ້ຄື 5 ອົງສາ ມື້ວານຍັງເປັນ 6 ອົງສາຢູ່. ບາງທີກໍຈະຕິດລົບໄປເລີຍ. ນີ້ ໂຕເກັບຂີ້ເຫຍື້ອເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຮືອນກໍຈະເປັນຕາໜ້າຢູ່ລະ ນີ້ຂຽວແບບນີ້ເລີຍ ບໍ່ມີຂີ້ເຫຍື້ອ. <laughs> นี่ ไม่มีขยะก็เท่ากับว่าบ้านสวย บ้านไม่สวยก็แล้วแต่นะคะ ดูเหมือนสะอาดสะอ้างเนาะ ถ้าไม่มีขยะนะคะ ไม่มีคนเดินไปเดินมาที่ถนนเลยค่ะ ดูดิ ไม่มีใครแบบออกมาเดินเลย มีแต่มีโต้คนเดียวที่ออกมาเก็บขยะนิดๆหน่อยๆ ทางโน้นเป็นสวนผักนะคะทุกคน สวนผักก็ไปรดน้ำไม่ได้ เนื่องจากว่าหนาวเกินไปนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็น ถ้าเป็นตอนกลางวันนะคะ หรือว่าตอนเย็นๆ อ่ะ จะเห็นหมู่บ้านของอาข่าน้อยอยู่ทางนู้นนะคะ ตอนนี้คือบ่เห็นอีหยังเลย ไม่เห็นอะไรเลย คือมันปกคลุมไปด้วยน้ำหมอกสีขาวหมดเลย ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นอะไรจริงๆ <sighs> ไม่เห็นอะไรจริงๆ ค่ะ หนาวแฮง ขี้เหงื่อยังมีอยู่ทางนอกเนาะ แต่บ่ไหวแล้ว หนาวโพด เดี๋ยวตอนแลงๆ จั่งมาเก็บเอา เดี๋ยวอากาศเย็นอุ่นหน่อยหนึ่งจั่งมาเก็บเอา อยู่นอกถนนยังมีขยะอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ไหวค่ะทุกคน ไม่ไหวจริงๆ ขยะเยอะมากเลยเนี่ย ทุกคนดูดิ ถ้าเราเก็บมาเนี่ย เยอะมาก โอ้ มอเตอร์ไซค์คู่ใจของต้นน่าจะหนาวนะคะ ไม่ได้เอาเข้าไปบ้านเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ย น่าจะหนาวมากๆ เลยใช่ไหมคะ โอ้ เดี๋ยวจะกวาดอันนี้ก่อน มีทิชชู่สองอัน ไม่รู้ว่าใครมาทิ้งตรงนี้ โอ้ หนาวพิลึกพิโล ไม่นะ ช่างเฮ็ดหยังเลย ตอนแลงๆ ตอนสวยๆ ก็จะฮ้อนเนาะ ตอนสวยๆ ก็แดดออกแบบ โอ้ย แดดแจ้งจ่างป่าง บ้าน Meeto ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน มีหลายสีปนเปกัน เมื่อคืนนี้มีคนเฒ่าเขามาแอ่วเนาะ ซุมเขากินน้ำชา ไม่มีอะไรค่ะ ตื่นมาให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศสวยๆ ปรากฏว่ามื้อนี้หนาวแฮง พิลึกโพด ทุกคน อยู่นอกบ่ได้ ต้องได้เข้าไปในเฮือน แล้วทุกคนเชื่อบ่ ทุกคนเชื่อบ่ว่าโตบ่อาบน้ำมา3มื้อ ว่าโตบ่อาบน้ำมา3มื้อ ว่าโตบ่อาบน้ำมา3มื้อ
บ่อาบน้ำมา3มื้อ
มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ <laughs> อาบบ่ไหวหั้นนะ มันหนาวเกิน <sighs> หนาวเกินไป เย็นเกินไป เราจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยการอาบน้ำ เราจะไม่ทำร้ายตัวเองนะคะทุกคน เพราะมันหนาวแท้ๆนะ มันหนาวพิลึกพิโล คันหาอาบก็เท่ากับว่าทำร้ายตัวเองหั้นแหละ มันหนาวเด้ บ่ช่างสิว่า เฮ้ย เอ้ย มอเตอร์ไซค์คู่ใจน่าจะหนาวมากๆเลย ดูดิ ดูดิ ดูตรงนี้ จะรู้ไหมคะว่าหนาวมาก ต้มไก่เด้อพี่น้อง หนาวแฮงๆ อันนี้คือแม่ต้มไก่เนาะ มันตัวบ่ได้ต้ม แต่ว่ามันตัวจะใส่เครื่องปรุง จะใส่เกลือกับแป้งนัวซื่อๆทุกคน นี่เกลือแป้งนัวอยู่นี่ หนาวแฮงคือแบบ โอ้ บ่ไหว ออกจากห้อง ออกจากเฮือนบ่ได้ แต่กี้ออกไปเก็บขี้เหงื่อหน่อยนึงหั่น ปานสิตาย เดี๋ยวนี้เวลา 8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง จิ 9 โมงแล้วติบ่ ยังหนาวคือเก่า
ถ้าเบดอกคือของมะเขือเด้
ใส่เกลือ
มันลงแล้วมันก็
บ่พอบ่ พอ
ถึงแม่ดอกจะปังสิ
คันบ่พอเดี๋ยวค่อยใส่อีก ในต้มไก่นี่จะมีขิงใหญ่ๆแบบนี้เลย พอดับกลิ่นเนาะ มีขิงแล้วก็มีหัวสิไค มีหัวสิไคหลายๆแบบนี้เลย จะดับกลิ่น บ่ต้องเฮ็ดซุปไก่เนาะมื้อนี้เนาะ <coughs> โอเค เอาแม่ ตอนนี้คือบ่ต้องสิไปเก็บส้มลมอยู่เฮือนเขาเจ้าหน่อยหนึ่ง ตอนนี้คือเวลา 8 โมงกว่า เกือบจะ 9 โมง แต่ว่าดูสภาพแวดล้อมคือเป็นอย่างนี้เลย นี่เลย ถ้าถ่ายคลิปถ่ายรูปแล้วเบิ่งคือว่ามันแจ้งกว่าปกติ แต่ว่าประเด็นคือบ่เห็นหยังเลย อ้าย หนาว หนาวมาก แต่ว่ามีคนมาย่างสองคนแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ อร่อย หนาวพิลึก ปีนี้หนาวกว่าปกติ มันมีความเย็นอยู่นะ บ่แม่นแต่หนาว หนาวพิลึกพิโล ดูดิแถวบ้านเนื่องจากว่าเป็นป่าแบบนี้เลยออกจากบ้านมาตัวมาแล้วจะเป็นที่จริงไม่ใช่เป็นป่า มีบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านหมดเลย บ้านตัวอยู่นี่ค่ะทุกคน นี่ คุณน้าบอกว่าไม่ให้ถ่ายนะคะ คุณน้ากำลังตัดฟืนแข็งแรงมาก นี่มาตัวกำลังจะมาลักสมลมง่ายว่าจะหือเรื่อยๆอยู่แถว อ่ะเมื่อโนแถวเขาจะหือเด้ มีคนมาเก็บอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บสมลมน้อยหนึ่ง มาจิบอูจามามือ ไม่เย็นหน่อยนะ น่ากะกะเนี่ยมันเนี่ยหู อิโนมาเลย อะเตอเนี่ย เฮ้ อะจิจง อะเจ康啊这呢啊么那飘好对的啊就的 เออ ไอ้ อะเจ้าเสียเลย ง่ายเมีย做起来嘛，那没能我甜太。做得哦。นี่啊，算么这个了，我去走了，什么那个跑了？没没老存的卡他个咯。กะเมียงอะไรกะกะ โอ้ยแลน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 หนาวหนาวพิลึกพิโลหนาวบ่เห็นอย่างเลยเบิ่งนี่ นี่ โอ้ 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 ไม่เห็นอะไรเลยดูดิ ดูดิ ยิ่งเช้ายิ่งมืด ยิ่งเช้ายิ่งมืด ดูดิ ตื้อๆเลย ตื้อๆ เขามาเบิ่งน้ำก๊อก นี่มันตัวล้างแล้ว นี่แม่ ปดฟ้า ฉันจะเอาใส่ละ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บมะนาวหนึ่งลูก เพราะว่าจะทำซุปไก่ ไปเก็บมะนาวหนึ่งลูกค่ะ ผักหอมนี่มีแล้วนะคะ แม่เก็บไว้ละ ไปเก็บ มะนาวหนึ่งลูก มีแต่มะนาวอ่อนๆเด้อีแม่มันบ่แก่เฮ็ดจะได เก็บมะนาวหนึ่งลูกว้า เฮ้ยมาขอกไก่เพราะว่ามะนาวอยู่ที่ขอกไก่ บ่ต้องออกได อยู่ในนี่ได พวกเธอเนี่ย ขี่เป็ดลายสุดเป็ดลาย มันไม่มีตัวแก่ๆเลยอะแม่ ทำยังไงเนี่ย จะทำซุปไก่โอ้นี่ไงนี่ไง ที่นี่มีอยู่ ลูกใหญ่มากเลย นี่หนึ่งลูกพอละ โอ้ย มือแข็ง มือแข็งมือแก่ มะนาวหนึ่งลูกไปทำซุปไก่ ตุ๊ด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  นี่ทุกคน ซุปไก่ ซุปไก่ the best น้ำเยอะมากแบบยัวยัว มีกระเทียมจีกระเทียมใส่ หมักเผ็ดผักหอม
ยาได้ยา ยังไงก็เปียที่นอนเลี้ยงเปีย
พอละตี้แม่ส้มนะ
เมื่อได้เอาไปมาละชื่อ
พอ ใส่อันนี้นิดนึงค่ะแม่
แล้วพี่เลือดจะพอโดเทเล
ไม่ใช่หรอวะโอเคโอเคโอเค สิ้นแห้งสิ้นแห้งอัน
มีหมูป่าหนานี่
สิ้นแห้งหมูป่า อันนี้คือ
บุหูวาวนะ
<laughs> อันนี้คือคุณอามาให้นะคะ
ฮะ
อามาหน่อยเพื่อนเนาะ
โอ้ไม่
นี่อันนี้คือสิ้นหมูป่า ของ คุณอามาให้นะคะ แซ่บแห้ง
มองอะไร
แซ่บจิ้นชุบ
โอ้ยว่าแล้วเอาคนไม่แล้วมามองพออะไร
ตัวนี้คือสุกแล้วอันนี้คือหนึ่งสิ้นแห้งของ
ไม่ยินยาม
สิ้นหมูป่ามันต้องกินไปแล้วคือแซ่บแห้ง ทุกอย่าง <laughs> ไม่มีถุงมือทำอย่างนี้ดีกว่า มันมีไฟสองหน่วยในนี่นะ
เจเลย
这皮在的活呢，老大人别拖拉嘞。
他那回家我都在嘞，
มีจ้าที่ไร
จะบ่จะละเนี่ย
จะบ่จะละเนี่ย我活ที่ไร他嘞他嘞有没发作？
我点你
我这里。
那你
นี่ทุกคน อร่อยหรือเปล่าลองชิมดู แซ่บแฮง มันอ้วนมากเลยค่ะ
哎呦
โอเค จะขอบาย จะขอกินข้าวเนาะ บ่ถ่ายบรรยากาศแล้ว เพราะว่ามันหนาวแฮง ให้แม่พักผ่อนจ้ะ บ๊ายบาย
还不吃吃话嘛不还。